ก่อนอื่นนะครับแฟนเพจท่านใดมีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะจะขายทุกรุ่นทุกพิมพ์นะครับส่งรูปไปดูตาม ID LINE ด้านล่างนี้นะครับพี่พิมพ์ at sign ก่อนนะครับ วันนี้ได้เช่าพระรูปเหมือนพิมพ์ใหญ่ปี 2521 ถึง 2523 นะครับ เป็นเนื้อเกสรนะครับโดยองค์ที่ได้เช่ามาองค์นี้เป็นบล็อก2นะครับแตกข้างเดียวนะครับมาเดี๋ยวอธิบายให้ฟังครับ พิจารณาความแท้นะครับดูเนื้ออันดับ1เลยนะพิมพ์อันดับ2นะครับมาดูนะครับ น่าจะชัด ดูเนื้อนะครับ ในมือเนี่ยจะมีเม็ดไข่ปลาแต่เก๊ติดแล้วนะครับอันนี้แจ้งให้ทราบเลยนะ พระสังวรพิมลหลวงปู่ พระสังวรพิมลเถระนะครับ เนี่ยผมพยายามจะให้ดูเนื้อเป็นหลักเลยนะครับ เพราะเดี๋ยวนี้พิมพ์นี้ดีมากแล้วนะครับ ด้านหลังนะครับก็เป็นยันตีนิสิงเหวัดประดู่จิมพีหลวงปู่โต๊ะนะครับ อย่างนี้คือองค์ที่ดูง่ายนะครับดูคราบแป้งนะครับ พยายามจำเนื้อให้ดีนะครับ เนื้อสำคัญมากนะครับผมบอกแฟนเพจได้เลยนะครับ โอเคครับใครมี พระหลวงปู่โต๊ะจะขายหรือรุ่นไหนๆนะครับส่งรูปให้ดูได้เลยครับสวัสดีครับ ส่งรูปพระหลวงปู่โต๊ะที่ท่านต้องการขายนะครับมาทางไลน์นะครับให้กดเครื่องหมายบวกครับ ค้นหาครับ แล้ว ID ไลน์นะครับให้พิมพ์คำว่า @piti31 แล้วก็กดค้นหาครับแล้วกดแชท ส่งรูปมาได้เลยทางนี้นะครับ